สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNS Series นะคะ วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะจีนอย่างเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลย จีเจียเฉินแพ้เหรอ เขาแพ้ได้อย่างไรกัน นักเรียนหลายคนเริ่มจับกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ และในตอนนี้อาจารย์ฟ้านหวีก็ได้เดินตรงไปยังพื้นที่ทดลองเครื่องมือวิญญาณอย่างรวดเร็ว เขาเดินตรงไปหาอาจารย์หมาและอาจารย์เซียนจือเหวินพร้อมกับพูดว่า อาจารย์สำหรับการแข่งขันวันนี้ต้องจบลงเท่านี้ อาจารย์หมาตกตะลึงเล็กน้อยก่อนที่เขาจะถามออกไปว่า อะไรนะ มันเป็นเพราะอะไร อาจารย์ฟ้านหวีชี้ไปที่หัวหวีห้าวพร้อมกับพูดขึ้นว่า ท่านเองก็เป็นถึงวิศวกรวิญญาณระดับแปดและยังเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ด้วย ท่านไม่รู้หรือไม่ว่าหัวหวีห้าวกำลังเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง หัวหวีห้าวในตอนนี้นิ่งราวกับรูปปั้น อาจารย์เซียนจีเหวินจึงพูดขึ้น สภาวะการทำสมาธิลึกซึ้งงั้นหรือ อาจารย์ฟ้านหวีพยักหน้าพร้อมกับพูดขึ้นว่า ใช่แล้วข้าก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เด็กคนนี้ไม่สามารถเทียบกับผู้ควบคุมวิญญาณทั่วไปได้เลย ข้าขอโทษด้วยนะ ที่สร้างปัญหาแบบนี้ ท่านได้โปรดช่วยข้าบอกกับผู้อาวุโสจิ้งหงเฉินด้วย ว่าการประลองนี้จะต้องหยุดลงแค่นี้ ข้าเชื่อว่าผู้อาวุโสจิ้งหงเฉินได้บรรลุเป้าหมายในการแข่งขันครั้งนี้แล้ว ข้าต้องขอยืมพื้นที่แห่งนี้สักพัก เพราะหัวหวีเฮาไม่สามารถถูกรบกวนในระหว่างการทำสมาธิได้ และข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อดูแลเขาเอง อาจารย์เซียนจีเหวินพยักหน้าพร้อมกับตอบขึ้นว่า เรื่องนี้ข้ารู้แล้ว ตอนนี้ข้าเป็นอาจารย์ของเขา ข้าจะอยู่ที่นี่กับท่านเพื่อดูแลเขา อาจารย์มา เรื่องนี้ข้าต้องรบกวนท่านด้วย อาจารย์หมาขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ยังพยักหน้า เขากลับไปที่ที่นั่งผู้ชมหลักอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผน ใครจะไปคาดคิดว่าหัวหวีห้าวนั้นจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ หลังจากที่ผู้อาวุโสจิ้งหงเฉินได้รับข่าว เขาก็รู้สึกมึนงง พร้อมกับความกังวลที่ผุดขึ้นมาในใจของเขา ถึงแม้ว่าภายนอกนั้นจะดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ จากความคิดเห็นของบรรดาอาจารย์ และปฏิกิริยาของนักเรียนต่อการแข่งขันนั้นถือว่าออกมาในทางที่ดี พวกเขาต่างพูดคุยว่าจะเอาชนะผู้เชี่ยวชาญวิญญาจารย์ได้อย่างไร และจะมีวิธีรับมือได้อย่างไร คาดว่าหลังจากการแข่งขันนี้จบลง นักเรียนทั้งหมดจะมีความกระตือรือร้นในการฝึกฝนมากขึ้น ผู้อาวุโสจิ้งหงเฉินคิดทบทวนถึงประเด็นนี้ เขารีบสั่งให้อาจารย์หมาประกาศยุติการแข่งขันทันที และหัวหวีห้าวก็ได้จบการแข่งขันด้วยชัยชนะติดต่อกัน สามสิบสาม ครั้ง โดยไม่มีนักเรียนคนไหนของโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราสามารถเอาชนะเขาได้ แต่การประลองที่เหลือนั้นไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ หลังจากนั้นหนึ่งวัน ผู้อาวุโสจิ้งหงเฉินก็ได้รับข่าวดี หลังจากที่จีเจเฉินไปแล้วเขาก็เริ่มการทำสมาธิลึกเช่นกัน ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะการทำสมาธิลึกเช่นกันกับหัวหวีห้าว อย่างน้อยเขาก็รักษาหน้าของโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราได้บ้าง แต่ใครจะไปคาดคิดว่าหัวหวีห้าวจะอยู่ในสภาวะการทำสมาธิลึกได้นานเท่าไหร่ แต่เมื่ออาจารย์ฟ้านหวีและอาจารย์เซวียนจือเหวินตัดสินใจที่จะปกป้องหัวหวีห้าวพวกเขานั้นก็ได้สร้างเต็นท์ขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามหัวหวีห้าวยังคงไม่ตื่นจากการทำสมาธิหลังจากที่ผ่านไปเจ็ดวัน ทั่วร่างกายของเขานั้นถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่น อาจารย์ทั้งสองไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกางเต็นท์ขนาดใหญ่อยู่รอบๆตัวของเขา โดยที่ไม่ให้กระทบต่อการทำสมาธิของเขา ตั้งแต่ที่เขาอยู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์อาจารย์ฟ้านหวีก็ตระหนักถึงความหมายของการทำสมาธิ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นไม่กังวลตั้งแต่แรก การไหลเวียนของเลือดและการทำงานของร่างกายนั้นจะลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อวิญญาจารย์เข้าสู่การทำสมาธิลึก มันมีความเป็นไปได้ที่การทำสมาธินั้นจะอยู่ได้นานถึงหนึ่งเดือน และสถานการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ยิ่งระยะเวลาของการทำสมาธินานเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นผลดีกับผู้เชี่ยวชาญวิญญาจารย์มากขึ้นเท่านั้น หนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก อาจารย์ฟ้านหวีนั้นยังคงไม่สบายใจเล็กน้อย เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว แต่หัวหวีห้าวนั้นยังคงนั่งสมาธิอยู่ อาการบาดเจ็บที่แขนขวาของหัวหวีห้าวก็หายดีแล้ว เมื่อแผ่นน้ำแข็งบางๆหล่นลงมา แผลทั้งหมดของเขาก็หายดี โดยที่ไม่มีรอยแผลเป็นเหลืออยู่เลย อย่างไรก็ตาม แต่ถ้าว่าอุณหภูมิร่างกายของหัวหวีห้าวนั้นก็เย็นขึ้นเรื่อยๆ การไหลเวียนของพลังวิญญาณ การหายใจ และการเต้นของหัวใจของเขานั้นแทบไม่สามารถตรวจจับได้เลย เขาสูญเสียการควบคุมตัวเองงั้นหรือ อาจารย์ฟ้านหวีได้พึมพำกับตัวเอง เขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะเรื่องนี้เขาจึงรีบเขียนจดหมายและสั่งให้เย่เฉียวเฉิงนั้นนำจดหมายไปให้ผู้อาวุโสเสวียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ในจดหมายของเขา เขาได้อธิบายถึงขั้นตอนทั้งหมดที่หัวหวีห้าวนั้นตกอยู่ในสภาพนี้ หลังจากนั้นผู้อาวุโสเสวียนก็มา แต่การมาของเขานั้นไม่ได้ทำให้โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทรานั้นตื่นตัว เขาแอบเข้ามาเงียบๆในตอนกลางคืน ผู้อาวุโสเสวียนตรวจสอบดูร่างกายของหัวหวีห้าวโดยละเอียดเขารู้สึกประหลาดใจ และบอกกับอาจารย์ฟ้านหวีไปว่าเขาสบายดี แต่ระดับการทำสมาธิของเขานั้นสูงมาก เกรงว่าจะต้องใช้เวลานานกว่าจะเสร็จสิ้น และผู้อาวุโสเสวียนยังเคยเห็นบางสิ่งที่คล้ายกับผู้อาวุโสโม่มาก่อน เขาสั่งให้อาจารย์ฟ้านหวีนั้นเฝ้าดูหัวหวีห้าวอย่างระมัดระวัง เพราะการทำสมาธินี้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อความก้าวหน้าในอนาคตของหัวหวีห้าว เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น ผู้อาวุโสเสวียนจึงรีบกลับไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ หลังจากที่ตรวจสอบหัวหวีห้าว ส่วนอาจารย์ฟ้านหวีนั้นยังคงรอต่อไปอีกหกเดือน แต่แล้วทุกอย่างนั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด ในความมืดมิดนั้นก็ได้ปรากฏแสงสีทองดวงหนึ่งลอยขึ้นมา แสงสีทองได้แผ่กระจายออกไป และโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะสว่างขึ้น จากนั้นแสงสีทองก็ค่อยๆก่อตัวเป็นลูกบอล ดูอีกมุมหนึ่งมันก็คล้ายๆเหมือนกับพระอาทิตย์ดวงเล็กๆ อย่างไรก็ตาม โลกทั้งใบนั้นดูเหมือนจะสว่างไสวด้วยแสงสีทอง มันเป็นทะเลที่กว้างใหญ่มาก สีของน้ำทะเลนั้นเป็นสีทองสลัว แสงที่อ่อนโยนก็ได้เคลื่อนไหวไปตามจังหวะของระลอกบนผิวน้ำซึ่งเปล่งประกาย ทันใดนั้นดวงอาทิตย์ก็แปรเปลี่ยนไปเป็นลูกบอลดอกไม้ไฟ ที่ปะทุขึ้นบนท้องฟ้าและดวงตาสีทองขนาดใหญ่ก็ได้ตั้งฉากขึ้นมาแทนที่และมองดูทะเลแทนรัศมีที่คล้ายจักรพรรดิแมงป่องโยกเหมันก็ได้ปรากฏขึ้นทำให้ทะเลทั้งหมดนั้นสงบลงทันทีแต่ทว่าจู่ๆก็ได้มีใครบางคนลอยขึ้นมาจากผิวน้ำที่นิ่งสงบร่างนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่เปลือยเปล่าผิวของเขาเป็นสีทองสนิทในตอนที่เขาปรากฏตัวขึ้นดวงตาที่ตั้งตรงอยู่บนท้องฟ้าก็ส่องประกายแสงสีทองออกมาแสงสีทองได้ยกร่างของเขาขึ้นจากผิวน้ำอย่างนุ่มนวลเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาพร้อมกับพึมพำว่านี่มันที่ไหนกันนี่คือทะเลแห่งจิตวิญญาณของเจ้าเสียงปริศนาพูดขึ้นจากนั้นเขาก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเด็กหนุ่มเขาก็คืออีไลเคอร์ซือและเด็กหนุ่มที่เปล่งประกายด้วยแสงสีทองนั่นก็คือหัวหวีห้าวหัวหวีห้าวยังคงตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะจากนั้นเขาจึงพูดขึ้นว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณนี่คือทะเลแห่งจิตวิญญาณของข้าจริงๆหรือสำหรับการสปอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ